เพื่อนๆครับเพื่อนๆช่วยดูหน่อยนะครับแบงค์สิบบาทแบบนี้นะครับแบงค์สิบบาทเก่าๆแบบนี้นะครับตีซื้อมานะครับสิบห้าบาทสภาพค่อนข้างใหม่นะครับซื้อมาสิบห้าบาทค่อนข้างใหม่นะครับเอามาขายที่สามสิบบาทนะครับเพื่อนๆว่าถูกไปหรือแพงไปนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่อย่าว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นอันนี้ขอขอสลับแป๊บเดียวนะครับขอสลับแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ จะบอกเพื่อนว่าใบนี้นะครับมีใบหนึ่งนะครับกำลังจะขอปิดนิดนึง โอเคโอเคปิดแล้วนะครับ ใบนี้นะครับ ใบนี้นะครับจะให้เพื่อนๆทายนะครับสี่เลขสุดท้ายนะครับ สี่เลขสุดท้ายของแบงค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆทายถูกนะครับ ได้ฟรีเลยนะครับหนึ่งใบนะครับก็คือใบนี้นะครับ สี่ตัวท้ายทายมาเลยนะครับ เมื่อสองวันที่แล้วทายไปแล้วนะครับสามคนทายก็ถูกเรียบร้อยนะครับ เลขนี้ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆทายมาเลยนะครับให้ฟรีหนึ่งใบโอเคแล้วก็เรามาดูตัวนี้ต่อว่า ซื้อมาสิบห้าบาทนะครับสภาพค่อนใหม่นะครับผ่านใช้เล็กน้อยนะครับขายออกสามสิบเพื่อนๆว่าจะมีคนซื้อไหมนะครับมาดูใต้คลิปว่าจะมีคนซื้อไหมนะครับหรือถ้ามีสภาพค่อนข้างใหม่แบบนี้จะมีคนขายไหมนะครับ ถูกไปแพงไปคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ตรงไปตรงมาและจริงๆเลยนะครับ ซื้อสิบห้าครับขายสามสิบบาทครับหรือจะทายเอาของฟรีก็ได้นะครับ ถ้าทายถูกสี่เลขนะครับ สี่เลขท้ายนะครับรับฟรีหนึ่งใบนะครับให้แค่คนเดียวนะครับ ที่ทายถูกนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ